มันจึงเกิดเรื่องอย่างนี้
อ้าวสุชัยก็เพิ่งมาเป็นรัฐมนตรีกันครั้งแรกอะบางคนอะ โอ้ ยังไม่มีวัฒนธรรมที่เออ นี้ไม่มีคะแนนมาอะไรเพื่อนชื่อมาบอกมาตรฐานแบบนี้ต่อไปแย่เลย
บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบสอง ตรงกับวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายพัชรธรรมปราโมทย์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนา ในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเป คิริสิขารตาเต จันตาริเควิมาเน ทีเปรัตเทจาคาเม ตารุวานาคาหาเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชะละถาระวิสเม ยัคขคันธพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนัตกาโร อายัมพทันตา ธัมมัสสวนัตกาโร อายัมพทันตา ธัมมัสสวนัตกาโร อายัมพทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตยสัพพะปรินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตยสัพพะปรินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพะปรินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา
เมื่อก่อนนะสามบริษัท
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสเขนะสัทธิงปัจจมตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุเทวตาเยปุยเยนะสานิปริตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขัญจะอากโทกัจจตุนังสุทาวาสกายกานังเทวนังเอตระโหสียังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสเขนะสัทธิงปัจจมตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุเทวตาเยปุยเยนะสานิปริตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขัญจะยานุนามยัมปิยนาภควาเตนุปัสสกมยามะอุปสกมิตวาภควโตสนิเกปจักทังปัสเสยามาติอากโทตาเทวตาเสยยปินามาภรวะปุริโสสมิตังวาพาหังปสาลยาปสาลิตังวาพาหังสามิเชยเอวาเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตาลหิตาภควโตปรโตปตุรังสุ อากโทตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภควโตสนิเกมังคทังอาปสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายสมาคตาอาคตามะอิมังธรรมสมยังทักขิตายาวะอปราชิสังหติ อากโทปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังคทังอาปสิตัลลาภิกขโวสมาสหังสุติตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวาเนตานิกเหตวตะ อินทรียนิลคติปันติตติอากโทปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังคทังอาปสิเชตวาคีลังเชตวาภลีคังอินทคีลังโอหจมาในชาเตจรันติสุทวาวิมานาจักขุมตาสุนตาสุสุนาคาติอากโทปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังคทังอาปสิเยเกจิพุทธังสรานังคตาเสนเตขมิสันติอปายาภูมิปหายาปนุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติอากโทภควาภิกขุอมันเตสียปุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิบริตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมัทานังอนันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตา สันนิปริตาเอสุงเสยยถปิไมหังเอตริเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัทานังอนันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปริตาภวิสติเสยยถปิไมหังเอตริอาจคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิ กิตตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิตั้งสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจสสุงภควาเอตระโวจะ สีโลกามนุสสามิยถาภุมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหวัสนินาโลมหังสาภิสัมปุโนโอตตามนัสสสุทธาวิปัสสนามานาวิลาภุโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมรยิสถาสาวเนสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาราภิกขโวเตชะอัตปมะกนุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตลุยานังอมนุสสนาทัสนังอัปเปเกสัมมาทักขุงสหัสสังอาถาสตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสา อมนุสสา นามัทักซุงอัปเปเกนันตมัทักคุงทิสาสภาอุภาอาหุงตัญจสพังอภิญญายาววกิวานาจักขุมาตโตอมริสถาสาวเนสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิติกิสมิเคลหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวายาคภุมากัปปิรวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุวิคุนังสมติวนัง ชาสหัสสะเหมาวัตายคานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุวิคุนังสมติวนัง สาตาคิรติสหัสสยคานนตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง อิเจเตโสรสัสหัสสยคานนตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง เวสามิตาปัญญสตายคานนตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง กุมพีโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังยโยนังสาตสหัสสังยาคานังปยิรุปัสติ กุมพีโรราชาไคโกโสปะคัสสมติวนัง ปุริมันจติสังราชาทาตระโทปัสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาหาโว อินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุโรหะตปัสสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาหาโว อินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาหาโว อินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาหาโว อินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง ปุริมาทิสังทาตระโทรคิเรนะเวโรโกปัจเชเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรสาพัทธลามานาอาสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายมนุนทัสสะอาคูวจนิกาทัสสะมายากุเตนทุเวเตนทุวิตูจปิโตสหะจันทโนกามัสเสโทจักกินุคันทุนิคันทุจัปนาโทโอปมัญโยจัเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจักขณโพนโรราชาชโนสโกอาคูปัญจสิโคเจวาติมพลุสุยวัจสาเอเตจันเยจราชโนคณพัสหาราชพิโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนังอาทักุณสภานาคาเวสลาสหตกากัมพลสัตลาอุ สัตลาอาคูปยคาสหายติพิยามุนาทาตละทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวโนมหานาโคโสภาคาสมติวนังเยนะขาราเชสหัสสะหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทจักขุเวหายสาเตวานาชปตตาจิตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปโนเขมกสิพุทโธสัญญาหิวาจาหิ อุปวหยันตานาคาสุปนาสรณมักสมุททัง ชิตาวชิราเถนะสมุทังอสุรสตาภาตโรวัสวัสติทิมันโตยัสสิโนกรกชามหาพิสมาอสุราธนาเวคสาเวปัจจิติสุจิติจัปปะหะระโทมนุจีสหสตัญจผลิปุตนังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุธมุปะขมุงสมายโยธานิพันเตภิกขุนังสมติงมนังอาโปจัเทวาปัทวีจัเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจัยสสะสหะเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมติงมนัง เวทูจัเทวาสาลีจัสมาจัทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปริยคิตา ปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักตนิปุรคตวาอาคูมันทวาลหากาวสุนังวาสโวเสโทสโกภาคาปุรินทโรทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนังอาทาคูสัพภูเทวาชรมัคคิสิขาลิวาทิกาจาโรชาจะอุมมาบุพนิพาสิโนวรุณาสัทธมาจะอจุตาจาเนชกาสุเลยยรุจิรอาคูอาคูวัสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนังสมนามหาสมนามนุสามนุสมา คิทาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสกาอัฏฐคูทโยเทวาเยจักฤหตวสิโนประคามหาประคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมทมานาอภิกมุมภิกุณาสมติงวนัง สุกากลุ่มหารุณาอาคูเวคานาสาสหโอทตะไคหาปามุขะอาคูเทวาวิจักนาสถามตาหาราคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมทมานาอภิกมุมภิกุณาสมติงวนังเคมิยาตุสิตายามากาถกาจายสัสสิโนลภิกาลามาเสทาโชตินามาจะสวานิมมานารติโนอาคูอาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุมภิกุณาสมติงวนัง สัทเทเตทิวนกยาสเพนะตวนิโนนามันเวดอาคันชุ่งเยจันเยสริสาสหโพธัสเสนมคิลังโอกตินมาสวังทะเคโมคตรังนาคังจันทวังอสิตตัง สุภมาปรมโตจัปุตตาทิมันโตสหัสนังโกโมโลติโสจัโสภะคะสมติงวนังสหัสภามาลกนังมาภามาพิเดติอุปโนชุติมันโตพิสกายโมยัสสิโสทัสเสทะอิสระอาคูปันเจกวัสวัติโนเตสจัมัชตวาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาราเสนาอภิกมิปัสสะกันหสามายิทังเอถะกันหถะพาทะอาเคนาพานามัทุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุจิถะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจัสสารังกัตวานาเพลาวังยะถาภุปสโกเมโคธนยันโตสวิสโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเสตัญจสพังอภิญญายาววักิตวานะจักขุมาตโตอมานยิสถาสาวเนเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตปมะกลุง สุดวาพุทธศาสนังวิตระเกหิปกมุงในสังโลมปิสยุงสัพเพวิชิตสังคมาพยติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตตติ มหาสมัยสุตตังทิตังสัตมัง บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสา นะโมเมพุทธเตชะสาเตชัสสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะพระเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคคาสมุทธาภูตุงคังคาจะสาพรหมชัยยปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุรทีอุรทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะขคนละตรณิไสเนไลใส่เสน นะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนนันทนาดีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธารามุกชาชัยยะชัยยะวรุณมุขซาตราชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุลคันถักชัยยะชัยยะขจคนตะลังสุกลา ผู้ชังสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาเสดะเสนาลิปุณสนธินาดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินัสทาชัยยะชัยยะมกราลัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยาเคชัยยะชัยยะนาคเสสุรพุชเตชาชัยยะชัยยะพัมเมทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสโลหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิลูโกวิรูปโคจันทิมารวิอินโทจัเวนะเตโยจักเวโรวรุโนปิจะอคีวายโยจะปจุนโหกุมารโรธาตรัตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาภาษาอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยยะระโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจัสสังโฆจัสสปปาโรจัชยกังเอเตนะชยเตเชนะชัยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธสิริมโตอยังมารัสจจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา ธัมมคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสจจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาอินทคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสจจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาเทวคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสจจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสจจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตา ชัยตถานาคคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสจจปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถา สัพพมาคณาเมสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกนังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชัยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเคสีเสปตวีโปคะเลอภิเสเกสัพพาพุทธนังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุสิตังสุกุโนสุมุโตจัสสุยทังพามาจัสสุปรักกินัง กายกัมมังวาจากัมมังพระกินังพระกินังมโนกัมมังปณิทิเตพระกินาพระกินานิกัตวานาลปัตเทพระกิเนเตอัฏฐลัทธาสุกตาบุญหาพุทธศาสเนอโลคาสุกตาโทหะสหสพหิยติพิสุนันตุพลโตเยเทวะอัสมิงท่าเนอธิกตาทีคายุกาสัทธาหนตุสุกตาหนตุสัพพทาลักขตุสัพพสัตตนังลักขตุจินสัสนังยากาจิปทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกะเลปวัสตุวสังวสาวลหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมานิยมสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหติเชตวเนอนากาปิณฑิกัสสะระเมตระโคภควาภิกขุอมาตสิภิกขโวติภัตตันเตติเตภิกขุภควโตปัญจสสุภควายตถาวจะ อุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมานิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิปรติวิปัสติอุตตานิกรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมานิยมตาสัพเพสังขาราทุกขชาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิปรติวิปัสติ อุตตานิกรติสัพเพ สังขาราทุกขชาติ อุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมานิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิปรติวิปัสติ อุตตานิกรติสัพเพธัมมาอนัตตติอิทัมโวจะภควาตมนาเตภิกขุภควโตปสิตังอภินันทุนติ ภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนานวะข้าเมยยังนาปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาตีตังปหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามะนางสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำเป็นสิ่งที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสร้างคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความเห็นเป็นต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมาตันติตังตังเวภัทเทกโรติสันโตจิกเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าเป็นผู้แม้เพียงอยู่ราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตัพพังอารมณ์พึงจะตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดินกลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัฏฐวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปัสสโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรณันติจัตสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจามะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตถเถวะหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทนุ อนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงท่าเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาหนตุสุขตาหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขตาหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยติกาสุขตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอยาติกาสุขตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปีศาสัพเพยาคาสัพเพเปตาสุขตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌยาสุขตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสมาตินาสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตวคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตวคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตวคันติมายาอิติภควา ปฏิทานคาถา หันธรรมยังเทวตาทิปฏิทานคาถาโยภานามาเซ ยาเทวตาสันติวิหารวัสสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโดนเตทะวิหารมันทะเร เทราจามัชชานวากาจพิกโว สาลามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาจสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิอัคสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา เนยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพหิทุกขสะกโรตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธรรมทราจปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพหิธัมมจาริโนวุทิงสัมปปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตสปันนาโหตุสัพเพหิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทวปวัสสตุวุธิภาวายสัตรังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิติติตาจะอรชังนิจจังรักตุปุรกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพหิปานิโน เอตาวตาจะอเมหิสัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัตตุสัทธายะสีลังลักตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหตุคชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโส สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพาธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า มารดาบิดาของข้าพเจ้า นางสาวเทียนธิลางามรัตนกุล นางอรทัยงามรัตนกุล และนายสมทิพย์งามรัตนกุล ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้สัตว์เลี้ยงของข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขออุทิศส่วนกุศลนี้มอบให้แด่ นายกฤษดาประชาสินชัย นายสหวัฒน์อนุกูลวัฒนา นายวิภูบัวประดิษฐ์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ความสุขสวัสดีจงมีแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่ได้มาฟังการสวดสาธยายพระพุทธมนต์ นี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานๆ อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล สู่ตัวข้าพเจ้า และสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวข้าพเจ้า แก่ผู้ครอบครองวัตถุมงคล และผู้บูชาวัตถุมงคล ทุกประการเทอญ